อยู่กับช่อง เสาหลักคางุระแดนนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับเกม Dragon Raja นะครับ เดี๋ยวนะ เมื่อวานนะครับ ผมบอกว่านะครับอัดคลิปได้สบายๆ อันนี้จริงๆเลยนะ นี่ฮะเราพามาพบอาจารย์ใหญ่ของเรานั่นเองฮะ เนี่ยเลยครับ อาจารย์ใหญ่ เขาเขียนว่าอาจารย์ เดี๋ยวดูผมนั่งเก้าอี้อาจารย์ใหญ่ <laughs> แย่งที่นั่งเขาได้เลยนะ อาจารย์ใหญ่บอกว่าอย่าอย่าอย่านี่คือคนที่มีอายุอะตาม คืออายุ138 ปีนะ เดี๋ยวดูซูมหน้าใกล้ๆเลย อยู่ไหน ใครไม่ใช่นี่อันนี้นะ นี่นะครับ เห็นนี่ <laughs> ถือเสื้อคลุมเป็นประจำนะ บอกแล้วนะ คุณอาจจะยังไม่รู้จัก EVA นะ EVA คือคนนี้นะ ออกไม่ได้ กับทีก็ไม่ได้ EVA นะ คือ Android ตัวนี้นะครับ ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เดี๋ยวก็มีโซ่ไว้ทำไมไม่รู้สงสัย เป็นตัวโลกบทพันธนาการนะ บอกเลยว่า ดีนะบอกเลยว่า นี่คือ skill ที่ใช้ทุกเวลาได้นะ เนี่ย เห็นไหมคืออาจารย์ใหญ่กันก็จะมีลักษณะก็ คือสูงกว่าผมด้วยซ้ำอ่ะ คือมันสูงอ่ะ มันสูงอ่ะ มันสูงกันเวลาสูงเนาะ สูง180แต่ไปดูห้องนี้กันนะ dragon raja นะ เกมนี้ฮะ เราบอกว่าเราจะพาไปหาลูมินัสนะ แต่เราจะไปทำ quest กันในวันนี้ แล้วก็ยังเห็นชุดผมเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม นี่ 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 นี่ดาวน์โหลด นี่ดาวน์โหลดได้ทำ quest นะไปดู quest กันต่อนะ นะครับดูนะ อะไรฮะดูครับดูครับพระเอกลังเลลังเลลังเลนะ ก็ยัง ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดไปนะฮะ คลิปนี้เสียเวลากับการดาวน์โหลดนะ นี่นะครับรอโหลดไปรอโหลดเลยนะ เราเจอหน้าอาจารย์ใหญ่แล้วฮะ เราต้องไปเจอหน้าลูมินัสบ้างนะฮะ และนี่ที่นี่ที่ไหนนะ เราไม่รู้หรอก ที่นี่ที่ไหนวะ เราจะพาไปท่องชมขุมน้ำแข็ง อ๋อ รู้แล้วว่าที่ไหน โอ้โห เนี่ยนะโอ้โหเสียเวลานอกกรอบมากเฮ้ยวานเว้ย รอวานมาก่อนนะเนี่ยตรงวานนะเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูไฮไลท์ฮะ การว่ายน้ำของผมนะ ไปดูตรงเกาะน้ำแข็ง โอ้ยโอ้ย ดูวานกันก่อน เดี๋ยวได้วานมาละจะมาเมื่อไหร่เอ้ย ไอหุ่นยนต์มันผลักผมผลักทำไม นะ เราไปรอวานก่อนสงสัยวานไม่ออกมานะไปว่ายกัน ต้องดาวน์โหลด กันนะ ไป นี่เรากลับมาอยู่กับมหาวิทยาลัยฮะ ของผมนะ มหาวิทยาลัยเช็คนะ ไม่ใช่เช็คนะมันเป็นเช็คสาขาย่อยที่เกลียดการทำแบบนี้สุดๆแล้ว คือมันเหมือนนรกทางมันกลับมหาวิทยาลัยไม่ได้ มาแล้ว เนี่ยเราสู้อัตโนมัติแล้วนะ สู้กันตรงเหตุเกิดที่ไอ้ตรง ที่มันเป็นเนื้อเรื่องใหม่อ่ะที่อะไรอ่ะ ปู่แล้วของมันอ่ะจับไอ้ตัวที่เฝ้าว่าเธอเข้าเมืองไม่ได้หรอกเมืองใหญ่อ่ะ ไม่ได้ เนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่พาไปคอมเควสนะสำหรับเกม dragon raja นะครับ เนี่ยนะครับ ฮ่าฮ่า ทำ quest ได้ดีสุดๆเลย เนี่ยนี่คือนำไปทำ ปื๊ดหมดแล้ว ทำไมอ่ะ เราพามาทำ quest นะคลิปนี้จะยาว13 นาที <laughs> 13 นาทีนะเออครับแต่ช่วงกักตัวอยู่บ้านนี้ก็โคตรสบายเลยโคตรสบาย ไม่เบื่อนะไม่เบื่อ เราลงคลิปวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ขี้เกียจลงนะ เสาร์อาทิตย์ขี้เกียจลงแต่อาจจะลงคลิปครับเนี่ย อย่าลืมนะวันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เลย เฮ้ยดังดังดังเหรอ อันนี้ดูการ์ตูนอยู่ ดูกัน Ranger อยากได้เนี่ยชุดใหม่มากไอชุดที่มันเป็น ชุดที่มันเป็นเสื้อคลุม นี่ครับ เห็นอาจารย์วิทยายุทธก็ไม่เป็นไรนะเพราะใครงงว่าใครไอ้ ได้คือตอนนั้นเป็นเรื่องของชุดญี่ปุ่นนะครับก็เลย นี่มาเนี่ยเลเวล56แล้วเนี่ย เดี๋ยวว่าตอนประมาณมืดๆหน่อยก็จะเอามาลงคลิปนะเป็นคลิปเกมอื่นนะ อย่างเช่นพวกสโลงสแลมเดือนดังๆนะ หรือไม่ก็ ท่องขุม Facebook อ่ะ ท่องขุม Facebook เนี่ยประมาณถ้ายาวนะก็เอา11 นาที ไอ้ท่องขุม Facebook เนี่ยมันเป็นรายการนะที่แบบ คือมันจะไปท่อง Facebook กับกลุ่มนิวคิเมสึโนะยาบะทุกคนอาจจะเบื่อใช่ไหมกับมีมเดิมๆงั้นท่องขุม Facebook โฉมใหม่นะ EP 3เป็นไรอ๋อหน้าจอมืดหน้าจอมืดหน้าจอมืด มีหุ่นยนต์ปล่อยแสงอ้าว OVA OVA X EVA ผมเบื่อการทำ quest แบบนี้ มาที่เดิมที่ผมเกลียด โหลด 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 เนี่ย10 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ โหลดต่อนะโหลดต่อ แต่ดูเลเวลก่อนนะเลเวลเท่าไหร่ ช่วยดูหน่อยนะครับทุกคนเนี่ย56โอ้โหยังเลเวลเดิมอยู่ หมอกมาเนี่ยหมอกนี่หน้าหนาวด้วย ทุกคนรักษาสุขภาพไปด้วยนะโควิด-19 มานะ โควิดมาปัญญาไม่เกิด ข้อดีของโควิดนะโรงเรียนปิดก็คงเป็นข้อดีอยู่ นักเรียนหลบหมอก ตืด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  ตืดนี่11 นาทีแล้วนะครับจะ10โอ้อีก2 นาทีก็จะมัน คลิปลงสำเร็จแล้วนะครับ แล้วจะไม่เอาเกิน15 นาทีนะ ตามหลักเกณฑ์สำหรับผมนะ ช่องนี้จะลงคลิปไม่เกิน15 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะตืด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  ทำอย่างอื่นบ้างเด้ นี่นะเราสัญญาไปพาไปดูลูมินัสนะก็ตอนนี้นะ เห็นมอเตอร์ไซค์ผมเปลี่ยนไปใช่ไหม ไม่ต้องบอกก็ได้นะผมมีมอเตอร์ไซค์ครบ3เซตแล้วนะ12 นาทีแล้วนะครับ12 นาทีแล้วนะ ก็จะ อ่องอ่ะอีอ่ะแอลอีอ่องอ่ะอีอ่ะแอลอีอ่องอ่ะเอีก็เอานะ อีกแล้วอีกแล้วอีโรงเรียนนี้อีโรงเรียนไม่ใช่ดิมหาวิทยาลัยนี้ มันเป็นอ๋อนะก็เราจะขับรถเล่นกันนะ เดี๋ยวตรงเนี้ยเฮ้ยอะไรวะ นะเราขับรถเล่นไปนะถ้าเลย12นาทีแล้วก็13นาทีนะ นะครับ ขับรถทัวร์ก่อนนะทัวร์ นะครับ เราจะไปมุมที่ดีที่สุดนะคือตรงนี้ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากมีข้อบกพร่องอะไรนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับก็ ถ้ามีข้อบกพร่องอะไรใดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับช่วงนี้ฮะโควิดมานะให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้กักตัว นะครับกักตัวแต่โปรดติดตามโปรดกด subscribe และกดถูกใจ ช่องเสาหลักคางุระแดนด้วยนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ